ร่วมสดยามเช้าโดย กลุ่มปตท พลังที่ยั่งยืน พี ที ที Global Chemical น้ำดื่มสยาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการสดยามเช้านะครับวันนี้พบกันในเช้าวันอังคารที่สองกรกฎาคมนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันแรกครับที่ตลาดหุ้นไทยเปิดทำการซื้อขายในช่วงวันทำการวันแรกของครึ่งปีหลังนะครับแล้วก็เปิดมาก็เป็นไปตามทิศทาง ของตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับก็คือบวกไป สิบสองจุดสองหก จุดนะครับดัชนีเปิดมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่จุดหนึ่งหก จุดแล้วก็ล่าสุดนี้ก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกนะครับแต่วันนี้ก็คงจะเชื่อว่าน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆแล้วก็คงจะผันผวน อยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ ย้อนกลับไปดูเมื่อวันศุกร์นะครับตลาดหุ้นไทยก็ จากที่เมื่อวานนี้รายงานนะครับบวกไป ห้าจุดสี่ห้า จุดหรือว่า ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายก็ ห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับโดยต่างชาตินี่ซื้อสุทธิไป ห้าพันสองร้อย กว่าล้านบาทอันนี้เป็นจุดไฮไลท์ที่สำคัญนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้วันจันทร์นะครับก็มีตลาดหุ้นไทยที่ปิดทำการซื้อขายรวมทั้งดัชนีห่างเสงห่างห่างเสงของฮ่องกงนี่เมื่อวานก็ปิดนะครับเนื่องในวันที่อาจจะเรียกว่าเป็นวันชาติของฮ่องกงก็ได้นะครับก็ปิดทำการซื้อ แต่ว่าในส่วนตลาดที่เปิดทำการซื้อขายดูเหมือนว่าจะได้รับอิทธิพลจากตัวเลขภาคการผลิตของจีนนะครับที่มีการประกาศตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ ของทางการจีนออกมาปรากฏว่าก็ชะลอตัวลงจากเมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับเป็นตัวเลขเดือนมิถุนายนชะลอตัวลงนะครับแต่แล้วก็ตามครับยังอยู่เหนือ ห้าสิบ นะครับเพราะประกาศออกมาที่ ห้าสิบจุดหนึ่ง แล้วก็ สูงกว่าที่มีการประมาณการว่าจะอยู่ที่ ห้าสิบจุดศูนย์ นะครับตรงนี้ก็ทำให้ฟังทีแรกนั้นตลาดเองก็ช็อกแล้วก็ อยู่ในแดนลบนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยมีตัวเลข ดัชนีความเชื่อมั่นของญี่ปุ่นมาช่วยหนุนนะครับก็ทำให้ปิดตลาดไปตลาดเอเชียเมื่อวานนี้นะครับนิกเกอีนี่บวกไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งแปด จุดนะฮะ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนี่ก็บวกได้เช่นกันนะครับ สิบหกจุดศูนย์สาม จุด นะฮะแล้วก็ไต้หวันนี่ปรับลดลงนะครับ ยี่สิบหกจุดสองหนึ่ง จุดนะครับอ่านี่แหละครับเป็นเป็นดัชนีความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเอเชียเมื่อวานนี้เราก็จะเห็นว่ามีทั้งลบทั้งบวกนะครับแต่ว่าตลาดสำคัญคือญี่ปุ่นแล้วก็จีนนี่บวกได้ ไปดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นยุโรปเมื่อคืนนี้นะครับก็ปรากฏว่าของยุโรปเองก็มีการประกาศดัชนี พี เอ็ม ไอ โดย Market Economics นะครับเป็นภาพรวมของกลุ่มยูโรโซน สิบเจ็ด ประเทศปรากฏว่าตัวเลขออกมา สี่สิบแปดจุดแปด นะครับก็เท่ากับว่าปรับตัวสูงขึ้นจากเดือนพฤษภาคมนะครับซึ่งอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดสาม ก็แสดงว่าเดือนมิถุนายนนั้นภาคการผลิตของยูโรโซนกระเตื้องขึ้นแต่เนื่องจากว่ายังอยู่ต่ำกว่า ห้าสิบ จุดซึ่งเป็นจุดของการเติบโตของภาคการผลิตนะครับก็ยังถือว่าเศรษฐกิจของยูโรยังถดถอยอยู่แต่ว่าอยู่ในอาการที่ค่อยๆดีขึ้นนะครับตรงนี้ก็ส่งผลให้ตลาดหุ้นของยุโรปเองนะเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวในแดนบวกได้นะครับแต่ว่าไม่สูงมากนะครับโดยดัชนี Financial ร้อยตลาดลอนดอนนะครับบวกไป เก้าสิบสองจุดสามหนึ่ง จุด หรือว่า หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน ดัค เยอรมันก็บวก ยี่สิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ จุดหรือว่า ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี เอ ซี สี่สิบ ฝรั่งเศสบวกไป ยี่สิบแปดจุดห้าเจ็ด จุดหรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดสหรัฐนะครับก็มีการประกาศดัชนี พี เอ็ม ไอ โดยสถาบันจัดการ ที่เรียกว่า ไอ เอส Institute of Supply Management นะครับ ก็แถลงออกมาปรากฏว่าเดือนมิถุนายนนะครับตัวเลขขยายตัวของภาคการผลิตอยู่ที่ ห้าสิบจุดเก้า ก็ถือว่าปรับตัวดีขึ้นนะครับเพราะว่าเดือนพฤษภาคมนั้นต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดศูนย์ ก็สะท้อนว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเริ่มกลับมาขยายตัวแล้วก็เริ่มเติบโตขึ้นนะครับตัวนี้ก็ส่งผล ทำให้ตลาดหุ้นก็กลับมาซื้อขายกันคึกคักแต่ว่าไปได้ไม่ไกลมากนะครับเพราะว่าก็ยังมีความเห็นของผู้บริหารของธนาคารกลางสหรัฐโดยเฉพาะ จอห์นวิลเลียมประธานเฟดสาขาซานฟรานซิสโกนะครับแล้วก็มีเจเจเรมีสเตนนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของธนาคารกลางออกมาพูดทำนองว่ามาตรการ คิว อี นั้นคงจะต้องมีการตัดสินใจในประมาณเดือนกันยายนแล้วก็คงจะมีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลงก็ทำให้ปิดตลาดดาวโจนส์ก็บวกไปเพียง หกสิบห้าจุดสามหก จุดนะครับยังไม่สามารถที่จะ ผ่านขึ้นไปยืนอยู่เหนือ หนึ่งหมื่นห้าพัน จุดได้นะครับส่วน NASDAQ บวกไป สามสิบเอ็ดจุดสองสี่ จุดหรือว่า ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็บวกไป ศูนย์จุดห้าสี่ เปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดจุดหก นะครับส่วนตลาดหุ้นเอเชียที่เปิดตลาดเช้าวันนี้ก็เคลื่อนไหวทั้งในแดนลบแดนบวกนะครับก็คงจะมีผลจากตลาดหุ้น ของสหรัฐแล้วก็ยุโรปเมื่อคืนที่ปรับในแดนบวกด้วยนะครับทำให้นิกเกอิเช้าวันนี้นี่บวกต่อนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดแสนจุดเจ็ดสอง จุดนะครับอันนี้ปิดภาคเช้า ส่วนฮั่งเส็งกลับมาเปิดวันนี้วันแรกนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ปิดเช่นเดียวกับตลาดหุ้นไทยก็ปรับตัวลดลงล่าสุดนี้นะครับ หนึ่งร้อยจุดห้าหก จุดหรือว่า ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ สเตรทไทม์สิงคโปร์บวกนะครับไต้หวันบวกเซี่ยงไฮ้นี่วันนี้เปิดมาอยู่ในแดนลบอยู่นะครับล่าสุดนี้ลบไป ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าเงินเช้าวันนี้เงินบาทแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะครับโดยเปิดตลาด เงินบาทก็อยู่ที่ สามสิบจุดเก้าสี่ ถึงจุดเก้าหก นะครับหลังจากที่เมื่อวันศุกร์นั้นนี่อยู่ที่ระดับที่ปิดตลาด สามสิบเอ็ดจุดศูนย์สาม บาทต่อดอลลาร์นะครับในขณะที่เยนแล้วก็ยูโรยังทรงตัวอยู่ในระดับที่อ่อนค่านะครับโดยเยนอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดห้าห้า เยนต่อดอลลาร์ยูโรต่อดอลลาร์ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ศูนย์ห้าหนึ่ง นะนี่เป็นเรื่องของค่าเงินนะครับเอาละครับเราจะไปพักกันสักครู่หนึ่งกลับมาช่วงหน้ามาดูความเคลื่อนไหวของเรื่องราคาทองคำเมื่อคืนนี้น่าจะเป็นข่าวดีนะครับเพราะว่าราคาทองคำหลังจากที่หุ้นขึ้นทองไม่ลงนะครับ ขึ้นไปขึ้นมากน้อยอย่างไรเดี๋ยวกลับมาติดตามกันช่วงหน้าครับ
พี ที ที Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
เอาละครับช่วงนี้ไปดูราคาทองคำกันนะครับปรากฏว่าเมื่อคืนราคาทองคำที่ตลาดโคเม็กซ์ที่นิวยอร์กปรับตัวเพิ่มขึ้นสามสิบสองเหรียญ ต่อทรอยส์ออนนะครับซึ่งก็ทำให้ทองคำ กลับมาปิดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า เหรียญเจ็ดสิบเซนต์นะครับซึ่งเป็นระดับที่ทะลุแนวต้านสำคัญคือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญขึ้นมานะครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับว่าเลขดัชนีภาคการผลิตหรือว่าดัชนี พี เอ็ม ไอ ซึ่ง Institute of Supply Management ของสหรัฐมีการประกาศเมื่อคืนนี้ตามเวลาบ้านเรานั้นดีขึ้นนะครับดีขึ้นหมายความว่าก็มีโอกาสสูงที่มาตรการ คิว อี จะมีการชะลอแล้วก็ยกเลิกกันไปนะครับเพราะว่ามาตรการนี้ก็จะยึดโยงอยู่กับเศรษฐกิจถ้าดีขึ้นนี่ก็เลิกเร็วนะครับถ้ายังไม่ดีขึ้นนี่ก็อาจจะเลิกช้าลงทำไมทองคำจึงยังขึ้นในเมื่อจะเลิกมาตรการ คิว อี ซึ่งจะทำให้สภาพคล่องซึ่งเคยมีอยู่มากนั้นจะต้องเหือดหายไปนะครับก็ปรากฏว่าน่าจะเป็นเหตุผลสำคัญว่าไตรมาสสองที่ผ่านมานั้นราคาทองคำปรับลดลงไป มากที่สุดในรอบที่มีการจดบันทึกกันนะครับก็คือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเริ่มมีแรงขายมาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้วนะครับแล้วก็วันจันทร์เปิดมาก็ยังขายต่อเนื่องจนกระทั่งบวกไปต่ออีกสามสิบสองเหรียญอย่างที่เรียนไปนะครับซึ่งก็ส่งผลให้อย่างเมื่อวานนี้ราคาทองคำบ้านเราถ้าไปดูตารางกันนะครับก็ประกาศราคาสามครั้งนะครับแม้ว่าธนาคารจะหยุดตลาดหุ้นจะหยุดแต่สมาคมค้าทองคำประกาศราคาบวกไปเบ็ดเสร็จเมื่อวานนี้ห้าสิบบาทนะครับก็คือขึ้นขึ้นหนึ่งร้อยแล้วก็ลงมาห้าสิบบาทตอนประกาศครั้งที่สามนะครับส่วนราคาวันนี้ประกาศครั้งเดียวและครั้งแรกเลยนะครับก็บวกทันทีไปสองร้อยบาทนะ ทองคำแท่งนี่ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่ มื่นแปดพันห้าร้อย นะครับอันนี้ที่เป็นฝั่งขายนะครับส่วนฝั่งซื้อก็ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย ทองรูปพรรณตอนนี้ขายที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับอย่างไรก็ตามครับดูราคาเช้าวันนี้ยังทรงๆอยู่นะครับพยายามมีแรงซื้อเข้ามาแต่ก็ยังมีแรงขายตอบโต้กลับไปนะครับราคาก็ยังยันกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า เหรียญบวกลบอยู่วันนี้ก็คงจะต้องติดตามด้วยใจระทึกอีกวันหนึ่งสำหรับราคาทองคำนะครับทั้งราคาต่างประเทศแล้วก็ราคาบ้านเราครับ หมดเวลาของรายการนะครับต้องลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ